สนับสนุนโดย Thermaltake ที ที Esport และ Deva Natural
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ฮะ มีเมนบอร์ดจากทาง ASRock แน่นอนว่าในช่วงนี้มันก็ต้องเป็นรหัสเดิมครับกับ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัวนี้ครับเป็น Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ Gaming K โฟร์ นะครับ ไม่ใช่ โฟร์ เค นะ ไม่ใช่จอแบบ โฟร์ เค ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับในซีรีส์ของ Gaming ที่ต้องบอกว่ามันมันสวยนะ แต่ว่ามันออกแนวดีไซน์เขามาคล้ายๆกับ sink ในซีรีส์ของพวก Z เก้าสิบเจ็ด Z แปดสิบเจ็ด อีกแล้ว ก็คือ sink ใหญ่ๆนะครับ เป็นสีโทนเดียว แต่ว่าตัวนี้มันมีดีที่เทคโนโลยีฟีเจอร์ต่างๆ ที่มาเสริมขึ้นมาแน่นอนว่าเป็น Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่ใหม่กว่า และแน่นอนครับมันรองรับ ดี ดี อาร์ สี่ แล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูจากตัวกล่องก่อน ค่อนข้างหนัก ขอขอเท้านิดนึง ด้านหน้าครับตรงนี้เป็นตัว M เนี่ย เป็นโลโก้เหมือนตัว M เป็นเหมือนตัวเกราะของหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดูเท่ๆไปอีกแบบ มันเป็นรหัส เอ้ยไม่ใช่รหัสสิ ต้องบอกว่าเป็นเหมือนตาโลโก้ของซีรีส์ gaming แล้วนะครับ Fatality นะครับ เหมือนเดิม ไอ้ Fatality ชื่อของเขาก็เป็นเกมเมอร์ระดับโลกเนาะที่แบบเก่งหลายเกมเหลือเกิน นี่ก็เป็น Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ Gaming K โฟร์ ส่วนฝั่งนี้ครับก็รองรับในเทคโนโลยี Crossfire นะครับจากทาง เอ เอ็ม ดี มี Killer อี สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะฮะก็เป็นตัวชิปตัวใหม่แล้วนะครับของตระกูล Killer รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ต่อ on board นะ ดี ที เอส ก็เรื่องของ Sound รองรับ Windows สิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของชิปเซตต่างๆ ด้านข้างก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ เป็นชื่อรุ่นชื่อแบรนด์เขานะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังครับ ตรงนี้ครับ ก็เป็นรูปนะครับของเกมเมอร์นะฮะ นั่งเล่นเกมอยู่ ดูใกล้ไปไม่ดีนะครับ ต้องอย่างน้อยหนึ่งฟุตนะฮะ เรียนมาสปชนะฮะ สมัยประถม <laughs> ตัวนี้ Fatality Mouse Port ตรงนี้ครับ ก็มาตั้งแต่สมัยรุ่น Fatality ออกใหม่ๆ รุ่นนานดึกดำบรรพ์แล้ว จนมาถึงรุ่นนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ก็คือพอร์ตสำหรับการเชื่อมต่อเมาส์นะครับ ให้กับพอร์ตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมี เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง มันจะมีสติกเกอร์บอกอยู่ ก็สามารถปรับจูนเมาส์ได้นะครับต่างๆ สามารถปรับจูนเฮิร์ตเฮิร์ตของเมาส์เนี่ยเห็นป่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งพัน เฮิร์ตได้นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็มีส่วนต่างเหมือนกันกับเมาส์รุ่นเก่าๆกับใหม่ๆนะครับ ตรงนี้ครับ Killer LAN นะฮะ ก็มาในรหัส อี สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type C ก็มีมาให้อยู่ในส่วนของ ไอ โอ Panel นะครับ ตรงนี้ก็เป็น Priority Sound สาม ก็ขยับขยับไปอีกรุ่นแล้วกับชุด Sound ของเขานะครับ Key Master นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการใช้งานปุ่มมาโครนะ ตัว Keymaster เนี่ยถามว่ามันสำคัญยังไง เมาส์หลาย ๆ ตัวนะครับที่เป็นราคาแพงเนี่ยมี มีไอตัว Sniper Key ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันคือเวลาเพื่อน ๆ เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ อันนี้จะเห็นชัดสุด เวลาเพื่อนๆถือปืนกลธรรมดานะ เล่นๆถือปืนกล มันต้องใช้ความเร็วใช่ไหมในการยิงปุ๊บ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 ใช้แบบเลื่อนเมาส์เร็วๆ แต่พอมาจับ sniper เนี่ย ถ้าบางคนไม่ชินกับความเร็วเนี่ย สามารถกดปุ่ม key ได้นะครับ กดปุ่ม Key Master เนี่ยไอตัวตัว Key Sniper Key เนี่ย กดปุ๊บเมาส์จะลดค่า ดี พี ไอ ให้ช้าลงนะครับ ก็สามารถแบบลากได้ทั้งแผ่นเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เวลาเราเล็ง sniper เนี่ยแน่นิ่งขึ้น นิ่งขึ้นแล้วมันจะช้าขึ้นนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งส่วนที่เขาให้มา ส่วนฝั่งนี้ครับ Super Alloy นะฮะ เหมือนเดิมครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล Aluminum เป็น Sink Heat Sink ในการระบายความร้อนให้กับชุด ซี พี ยู นะครับ ไฟเลี้ยง ซี พี ยู นั่นเอง ก็มี Capacitor นะครับ cap ตัวนี้มีการเคลือบทองมานะฮะ ก็เขาเรียกว่ามีความคงทนแข็งแรงนะครับ มีความคงทนต่อการใช้งานที่ยาวนานนะฮะ ส่วนของเกม gaming ฮะ Gaming Armor ตรงนี้นะฮะ สามารถเชื่อมต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติมได้สำหรับการเชื่อมต่อ Crossfire นะครับ Crossfire ของ เอ เอ็ม ดี อ่ะ เวลาเพื่อนเชื่อมต่อการ์ดสองใบเนี่ย จะต้องต่อไฟเลี้ยงให้กับการ์ดเพิ่มอีกด้วยนะครับ เอ้ย ต่อไฟเลี้ยงให้กับสล็อตเพิ่มอีกด้วยนะครับ สล็อตมีการเคลือบในส่วนของทองทองคำมานิดหน่อยนะครับเพื่อความแข็งแรง แล้วก็มีชุด Audio นะครับ มี Cooler Internet แล้วก็ Cooling ก็คือตัว Sink เอ็กซ์ แอล Aluminum นั่นเอง เรามาดูด้านในกัน ด้านในครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาแผ่น ไอ โอ Shield Backer Panel นะครับ ปิดมาให้ SATA นะครับ ให้มา หนึ่ง ชุดอ่าสองชุด ชุดละ สอง เส้นนะครับ คู่มือการใช้งานพร้อมแผ่น driver นะครับ นี่ โอ้โหเละเละนี่ เปิดมาด้านใน ก็จะเจอตัวบอร์ดห่อมากับซองกันกระแทกอย่างดี แล้วก็แผ่นกันไฟฟ้าสถิตนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราพับเก็บก่อนครับมาดูที่ตัวบอร์ดกันต่อเลย นี่ครับ มาแบบหล่อๆ เท่ๆเลย ตรงนี้ครับเด่นๆเลย ตรงนี้ที่เขาเรียกว่า ไอ โอ Armor นะครับ ก็คือจะเป็นแผ่นปิดทั้งหมดเลย ซึ่งในรุ่นใหม่ๆเนี่ย Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ทำมาหลายค่ายเหมือนกันนะ และค่ายนี้ก็ทำมาเหมือนกันครับ ASRock สีดำแดงนะครับ ปิดมาถึงชุดของภาคเสียงตรงนี้เลย ต่อมาครับชุด sink นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล อลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมใหญ่เป้งๆเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ สอง ชุด ระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟอยู่นะฮะ ภาคจ่ายไฟก็ล้อมรอบ ซึ่งตรงนี้จะเป็นหมุดยึดนะ แข็งแรง Socket ซี พี ยู ครับ รองรับ ซี พี ยู ก็รุ่นใหม่ๆนะฮะ Gen ที่ หก นั่นเอง มาดูส่วนของ RAM RAM นะครับ สล็อตของเขาจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของสีแดงและสีดำมาในรูปแบบ Dual Channel นะฮะ ตรงนี้ การใช้งานก็ ฝั่งเดียวนะครับ ตัวล็อกฝั่งเดียว อ่า รองรับสูงสุด หกสิบสี่ จิกครับนะ ดี ดี อาร์ สี่ นะ ส่วนของบัสเขาเนี่ยจะรองรับ สามพันห้าร้อย บวกขึ้นไปนะฮะ โอ ซี อีกนิดนึงตรงนี้ครับ การเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับ ซี พี ยู ครับ ใช้ในรูปแบบ แปด พิน และตรงนี้ไฟเลี้ยงเมนบอร์ดใช้ในรูปแบบ ยี่สิบสี่ พิน นะครับ ฝั่งมาตรงนี้ครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ต่อกับ front panel ด้านหน้า ทีนี้เราข้ามมาดูส่วนของชุด SATA ชุด SATA ครับ ให้มาทั้งหมด หก ชุดนะฮะ จะแบ่งไปตรงตรงนี้ สอง ชุด และตรงนี้อีก สี่ ชุด ซึ่งส่วนของชุดตรงนี้เนี่ย เขาจะใช้เชื่อมต่อกับ SATA Express ได้อีกด้วยนะครับ สอง ชุดให้มา สอง ชุดเลย และตรงนี้ชุด sink ครับ ของชิปเซ็ต Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ นั่นเอง มาแบบสี่เหลี่ยม ป้านๆเลยนะ ส่วนของด้านล่างครับ ก็เป็นชุดการเชื่อมต่อพวก สายไฟนะครับ ไปยังหน้าเคส ทั้ง เอช ดี Audio นะ เอช ดี Audio ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ปุ่มเปิดเครื่อง Reset ต่างๆ นะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของการเชื่อมต่อ พี ซี ไอ slot กัน ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้นี่ มันคือส่วนของการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงให้กับสล็อต เวลาเพื่อนๆ ใช้งาน การ์ดจอ สอง ตัวต่อ Multi จี พี ยู นะครับ ของทาง Crossfire นะ เอ เอ็ม ดี นั่นเอง ก็จะมีสล็อตของ พี ซี ไอ Express ในรูปแบบ เอ็กซ์ สิบหก สอง ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตัว เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นรูปแบบปลายเปิดด้วยนะครับ ด้านหลังเปิด มาต่อส่วนตรงนี้ครับ นี่จะเป็น Ultra เอ็ม ทู นะครับ ก็ให้มาด้วยอีกหนึ่งชุด ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ครับ Priority Sound สาม ชุดพากย์เสียงเขาอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะฮะ มีการ ทำ body ครอบมาเลย สวยงามครับ ตรงนี้ โอเค หลักๆ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เนาะ เรามาดูส่วนของด้านหลังนิดนึง ส่วนของ ยู เอส บี ครับ ของ Back L Panel ต้องบอกเลยว่ามาเยอะ มาเยอะเหมือนกันนะฮะ จะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็จะมีตรงนี้ สี่ พอร์ต นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย แต่ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง อ่ะ สีฟ้าๆอ่อนๆนี่ แล้วเป็น Type A กับ Type C นะครับ มีการเชื่อมต่อ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ สายแลนนั่นเอง ล่างก็เป็น แจ็ค นะครับ เชื่อมต่อ Audio นะฮะ เจ็ดจุดหนึ่ง การเชื่อมต่อออกจอก็จะมีสอง สองชุดตรงนี้ครับ ดี วี ไอ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ก็เป็น พี เอส ทู แล้วตรงนี้ครับเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ สองช่องตรงนี้ ซึ่งช่องบนเนี่ย เวลาใช้งานกับเมาส์นะครับ ที่บอกไว้ในตอนแรก การเชื่อมต่อเมาส์ที่สามารถปรับจูนในเรื่องของ polling rate ได้ ก็ต้องเสียบช่องบนตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้กับเมนบอร์ดเล็กๆ ก็ไม่เล็กนะ <laughs> เมนเมนบอร์ดที่หลายๆคนเอื้อมถึงได้แล้วกันนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะแพงแบบรุ่นใหญ่ๆ มากมายนะครับ เหมาะสำหรับการเล่นเกมตรงไหน จริงๆเมนบอร์ดเนี่ยหลายๆตัวก็เล่นเกมได้ถูกไหมครับ แต่ว่าตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ มีในเรื่องของการเชื่อมต่อส่วนของเมาส์นะครับ มีการเชื่อมต่อ Crossfire ได้นะครับ มีในเรื่องของ sound ที่ดี Purity Sound สาม ต่างๆ ก็ฟีเจอร์เขารองรับมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจของ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ในตระกูลของ Gaming ของทาง ASRock นะฮะ ชื่อเต็มๆคือ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ Gaming K โฟร์ นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมบทความรีวิวของตัวนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ ฝากกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ด้วยครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพีทโปรดักชั่น สำหรับวันนี้ครับผมและทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ